Sorry ass D J.
สาระเร็ว channel สวัสดีครับ ถ่านนะครับถ่านเน่าถ่านเน่าคืออะไรนะครับ วันนี้สาระเร็ว channel ก็จะมาเล่าเรื่องถ่านนะครับถ่านเน่า ถ่านน้ำกรดไหลนะครับ เกิดจากอะไรมีวิธีป้องกันยังไง มาดูกันเลยครับ สำหรับนาฬิกานะครับที่เรียกว่าถ่านเน่าก็คืออาการของถ่านที่มีน้ำกรด ไหลออกมาจากถ่านนะครับ และน้ำกรดนี้ก็ สามารถนะรั่วออกมาแล้วก็ไปกัดกร่อนระบบภายในเครื่องทำให้เครื่องเสียหายนะครับ อาการน้ำกรดรั่วนะสามารถเกิดขึ้นได้กับถ่านนาฬิกา ราคาถูกๆนะครับ ได้ตลอดเวลานะ แต่สำหรับบางท่านถามว่าแล้วถ่านราคาแพงนะครับแบรนด์เนมมียี่ห้อนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไหม ก็ขอบอกไว้เลยครับว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็น้อยนะแต่ก็มีโอกาสนะครับ และถ่านที่เป็นของมียี่ห้อแบรนด์เนมนะ จะเกิดหลังจากที่ แบตหมดได้สักพักหนึ่ง ก็คือ หากแบตเราหมดนะครับถ่านหมดพลังงานแล้วเราต้องรีบเปลี่ยนทันทีสำหรับวิธีป้องกัน ไม่ให้ นาฬิกาเราได้รับความเสียหายจาก ถ่านเน่า วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือนะครับ ให้เราใช้ถ่านแบรนด์เนมของแท้ไปเลยนะครับ แม้จะแพงหน่อยแต่ก็คุ้มนะ เพราะมันไม่คุ้มกับนาฬิกาที่เราใช้อยู่นาฬิกาเรือนหมื่นเรือนแสนเจ็ดแปดพันมาใช้ถ่านก้อนละสิบยี่สิบบาท ถ้าเกิดมัน น้ำกรดรั่วนะครับหรือถ่านเน่ามาเนี่ย แล้วมันก็ไปทำความเสียหายให้กับระบบภายในนาฬิกาของเรา มันจะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ไม่คุ้มกันนะนี่ก็แนะนำให้ใช้ของแท้ไปเลยนะครับ ข้อสองนะถ้าหากว่าถ่านเราหมดควรจะรีบเปลี่ยนถ่านใหม่ทันทีนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำกรดนั่นเอง ข้อสามนะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่เราไปเปลี่ยนถ่านมาใหม่ๆนะ ครบสองปีแล้วถ่านแบตเตอรี่เราก็ยังไม่หมดนาฬิกาเราก็ยังเดินอยู่ อันนี้นะครับแนะนำนะครับเมื่อครบสองปีแล้วควรจะเปลี่ยนถ่านใหม่ทันทีนะครับ ควรจะเปลี่ยนทุกๆสองปีนะ อันนี้ก็คือการป้องกันนะไม่ให้ เกิดการ รั่วไหลของสารเคมีในตัวถ่านได้นะครับ เดี๋ยวเครื่องเราจะเสียเปล่าๆ อันนี้ก็คือ วิธีการนะครับป้องกันนาฬิกาของเราจากถ่านเน่านั่นเอง สำหรับท่านที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สาระเร็ว channel ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน